พูดชื่อแบรนด์ของคุณอะลูกค้าจะนึกถึงคำว่าอะไร ถ้าคำตอบคือไม่รู้สิ่งเนี้ยจะกลายเป็นปัญหาแน่นอน ซึ่งธุรกิจส่วนใหญ่อะมักจะทำผิดพลาดเว้ย พยายามที่จะเป็นซูเปอร์แมนอะสินค้าเราคุณภาพดีบริการเยี่ยมส่งก็ไว ราคาก็ถูก ซึ่งพยายามที่จะเป็นทุกอย่างให้กับลูกค้า สุดท้ายนะ ลูกค้าแม่งจำไม่ได้เว้ย มึงเก่งทางด้านไหนกันแน่วะ มีนักการตลาด สอง คนเนี้ยเขาบอกว่าสงครามการตลาดอะมันไม่ได้สู้กันที่หน้าร้านเว้ย แต่มันสู้กันในสมอง และวิธีที่จะชนะสงครามเนี่ยก็คือการเข้าไปยึดพื้นที่ที่เรียกว่าคำลองคิดตามนะ Google อ่ะยึดคำว่าค้นหาไปแล้ว เวลาพูดอะไรอะลองไป search Google ซิมาม่าคำว่าสิ้นเดือนไม่มีอะไรจะกินแม่งกินมาม่าลองมาดูตัวอย่างสมมุติว่าเราทำร้านล้างรถ ร้านทั่วไปก็จะมีสโลแกนล้างสะอาด ล้างเร็วราคาถูกเปิด สิบ ร้านแม่งก็ใช้คำที่ไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติเรามีเป้าหมายว่าเราจะยึดคำว่าล้างเร็วที่สุด เราจะใช้คำประมาณว่าร้านล้างรถสำหรับคนรีบล้างเสร็จภายใน สิบห้านาที เสร็จเกินกว่านั้นแม้แต่วินาทีเดียวเอาเงินคืนไปเลย เลิกพยายามที่จะเป็นทุกอย่างเว้ยแล้วก็กลับมาถามตัวเองว่าลูกค้าจำแบรนด์เราได้แค่คำเดียว ลูกค้าจะจำว่าอะไรและใช้คำนี้ให้มันเป็น key แล้วมันจะเปลี่ยนจากการที่คุณเป็นอะไรก็ได้ กลายเป็นหนึ่งเดียวที่ลูกค้าไม่มีวันลืม